สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์จ๋าอีซูซุนะคะ มีลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยให้เซลล์จ๋าเปรียบเทียบในส่วนของรุ่นรถ Highlander ในส่วนของตัว สี่ ประตูนะคะ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบ สอง รุ่นด้วยกัน ก็คือรุ่น Highlander ในส่วนของ แอล ดี เอ แล้วก็รุ่น Z นะคะ มาดูความแตกต่างกันนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่แตกต่างกันบ้าง มาเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มต้นในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ กันก่อนนะคะ เริ่มต้นที่กระจังหน้า ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ ทูโทน สีเทา และก็สีโครเมียม ในส่วนของตัวอักษรก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกัน ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ จะเพิ่มในส่วนของไฟที่จะส่องแสงสว่างในเวลากลางวัน เรียกว่าไฟ daylight นะคะ และก็ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็นไฟตัดหมอก ในส่วนของรุ่น แอล ดี เอ เนี่ยก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจน ถ้าในส่วนของรุ่น Z ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ต่อมาก็จะมาดูในส่วนของล้อนะคะ รุ่น แอล ดี เอ เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ในส่วนของขนาดยางก็จะเป็น สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ถ้าในส่วนของรุ่น Z เนี่ยก็จะเป็น สองห้าห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ต่อมาก็จะมาดูในส่วนของเบาะหนังกันนะคะ รุ่น แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียม จะมีลายในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของรุ่น Z เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะคะ ความแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของรุ่นของพวงมาลัยเนี่ยรุ่น แอล ดี เอ รุ่นนี้ค่ะ ก็คืออ่ามันจะมีในส่วนของปุ่มควบคุมในฝั่งของเครื่องเสียง ในการต่อบลูทูธอะไรได้หมดนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีในส่วนของรุ่นเอ่อเขาเรียกว่า Cruise Control ซึ่งต่างกับรุ่น Z รุ่น Z เนี่ยก็จะมีในส่วนของฝั่งด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Cruise Control ในส่วนของการตั้งเขาเรียกว่าความเร็วเหมือนเวลาเราขับทางไกลๆอะค่ะ ก็จะช่วยให้มีอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทางด้านปุ่มขวามือด้วย ในส่วนของหน้าจอ ดี วี ดี เนี่ยค่ะ ก็คือจะ เหมือนกัน เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ ทั้งรุ่น Z แล้วก็รุ่น แอล ดี เอ อ่าเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คอนโทรลตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่น แอล ดี เอ ก็คือจะเป็นแบบโล่งๆ มีในส่วนของอุปกรณ์ในการช่วยชาร์จแบต แต่ว่าในส่วนของรุ่น Z เนี่ย มันจะเพิ่มในส่วนของ control control air ให้กับลูกค้า ช่วยให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ย เย็นสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาก็มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนกัน ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบไบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะรมดำเพื่อช่วยให้ มองเห็นไฟชัดมากยิ่งขึ้นทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกล้องถอยหลัง ตรงนี้ก็คือจะมีเหมือนกันทั้งสองรุ่นทั้ง แอล ดี เอ และก็รุ่น Z ค่ะ ที่เห็นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของโลโก้ ซึ่งถ้าเป็นแบบโล่งๆเนี่ยก็จะเป็นแบบรุ่น แอล ดี เอ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่น Z หรือว่า แอล ดี เอ ถ้ารุ่น Z เนี่ยก็จะมีโลโก้ รุ่นตัว Z ปรากฏขึ้นที่บนด้านท้ายนะคะ สำหรับในส่วนของรุ่น Highlander แอล ดี เอ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวมุกแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็ราคาจะเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดพัน เป็น แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะ รุ่น Highlander หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท แต่ถ้าในส่วนของ สีขาวมุกเนี่ย ก็จะราคาเพิ่มขึ้นอีก เก้าแสนเก้าพัน บาท สองรุ่นนี้เราสามารถเปรียบเทียบราคากันได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ เซลล์จ๋าเปรียบเทียบ สอง รุ่นให้ดูคร่าวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็ทักหาเซลล์จ๋าได้ เซลล์จ๋าอีซูซุเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้า หก หรือว่าทักมาทางเพจก็ได้นะคะ เซลล์จ๋าอีซูซุหาดใหญ่ สำนักงานใหญ่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้า หก ขอบคุณค่ะ